จริงๆอ่ะมันคลิกแต่ว่าจริงๆก็ไม่อยากคลิกอยากจะแบบเรียนรู้บ้างแบบว่าเขาเรียกอะไรอยากจะเรียนรู้ใครใหม่บ้าง นี่ก็แบบทำงานก็รู้ใจกันแล้วมองตามดีหัวเราะกันแล้ว ทำงานอืมขำอีกแล้วข้างในใจ แล้วเขาฉากดราม่าขำทำไมเบลอะไรอย่างงี้
ก็พี่โป๊ปลืมบทอย่างเงี้ยคือดูรู้ว่าแบบคิดบทอยู่อย่างเงี้ยพยายามทำหน้าเนียนแล้วเราก็เห็นเราก็ขำมากตอนแรกก็อาจจะเข้มข้นนิดนึงก็จะเป็นเรื่องราวระหว่างชีวิตคู่
ไม่น่ารัก เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางใจ
ปัญหาความสัมพันธ์อะไรต่างๆเงี้ย
เหมือนลมหนาวเดือนเมษา
บทมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าอ่ะ ในเมื่อเรื่องมันเครียดนัก
เหมือนใจอ่อนล้าก็แข็ง
อ่ะส่งคนนี้เข้ามาปั๊บเครียดกว่าเดิมอีก
เหมือนพบกำลัง
ไม่ใช่ ดีมันก็จะแบบ
รัก
ทำให้คนเอ่อได้ได้ผ่อนคลายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนคนหลงทาง
เรื่องนี้เป็นอีกรสชาติหนึ่งเลยค่ะคือ
เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย
ไม่เหมือนกับที่เคยเล่นๆกันมาเลย
เหมือนร้ายนั้น
อือฮึ
แต่ก็จะมีความความคู่กัดอะความเหมือนเดิมพี่โป๊ปก็คือ
กลายเป็น
ใช่
ปากจัดเหมือนเดิมเลยอะเรื่อง
แต่คนละคนละแบบคนละ character คือปากจัดด้วยความแบบ
ที่ฉัน นั้นได้มาพบ
คือเป็นยุคสมัยเนี้ยเป็นเหมือนทนายที่แบบคอยสอนคอยเตือนเขาคอย
อืม
ชีวิต
ว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนน้องสาวคนหนึ่งประมาณนั้นตอนแรก
ได้เจ
ของเบลก็จะเป็นคนคนแรงเป็นคนตรงเป็นคนที่อะไรไม่ถูกต้องก็คือโอ้ฉันลุยเลยก็ฉันไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่จริงคือเออมันก็ไม่ไม่ต้องจำเป็นขนาดนั้นกับทุกเรื่องอะไรแบบนี้
ค่อนข้างกดดันแหละว่าเอ๊ะจะทำออกมาแล้วคนดูจะยิ้มไหมจะมีความสุขไหม เพราะว่าเราเราทำงานเราก็อยากให้คนดูมีความสุขอะไรเงี้ย
อยากจะให้รอชมกันหรือว่ามันเป็นเรื่องที่ ได้ครบทุกรสชาติเลยอะค่ะแล้วก็น่าจะได้แง่คิดอะไรค่อนข้างเยอะเลยกับเรื่องนี้
ว่ารักคืออะไร โอ้เธอทำให้ฉันรู้จัก ความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอรู้ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร ว่ารักคืออะไร ได้รู้โดยไม่ต้องรอ ว่ารักคืออะไร